ยอมรับเคยตามจีบ กำแพงเปิด พีเคเขินจัดเหงื่อแตก เรียกได้ว่าเป็นนักร้องพิธีกร และดีเจมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร นักร้องพิธีกร ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิง มายาวนานและเป็นพิธีกรรายการดังอีกหลายรายการเลยทีเดียวทำหลายๆคนฮือฮากันเลยทีเดียวสำหรับรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงสัปดาห์นี้ 8 ธันวาคม 2565 เปิดรายการมาด้วยคู่ของพิธีกรหนุ่มพีเคปิยวัฒน์กับคำใบ้หุ่นแซ่บผิวสวยหน้าคม และเข้าวงการจากการประกวดและเมื่อกำแพงเปิดขึ้นปรากฏว่า สาวสวยที่อยู่หลังกำแพงนั้นคือพิตต้า ณ พัทลุง งานนี้พีเคเซอร์ไพรส์สุดๆ แถมยังเปิดใจด้วยว่าเมื่อ 21 ปีที่แล้วเคยจีบพิตต้าหลังจากนั้นโดนพิธีกรอย่างกัน กันตถาวรแซวว่าทุกคนไม่ต้องแปลกใจที่พีเคจีบทุกคน ซึ่งพีเคได้เล่าโมเมนต์จีบพิตต้าว่าในตอนนั้นไปเดินสยามกับเพื่อนๆ เห็นพิตต้าเดินไปเข้าห้องน้ำก็เดินไปรอเพื่อที่จะขอเบอร์ แต่พิตต้าเองไม่ได้เอาโทรศัพท์ติดมาด้วยนับว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆ ที่เกิดขึ้นในตอนนั้นค่ะ แต่ในปัจจุบันต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัวแล้ว ซึ่งพิตต้าเองตอนนี้มีลูกแล้ว1คนแล้วจ้า ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ